สวัสดีค่ะคุณผู้
คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันแสงระวีสุมณฑานะคะก็เป็นเดือนใหม่แล้วนะกรกฎาแล้วนะก็ผ่านมา 5-6 วันแล้วถือว่าเป็นเวลาที่เร็วมากๆเหมือนกันนะกลางปีไปแล้วนะก็เดี๋ยวจะอีกมาสัก 5-6 เดือนก็จะปีใหม่กันอีกแล้วนะปี 69 ก็จะมาอีกแล้วนะเพราะฉะนั้นต้องบอกเลยเดียวว่าโอ้โหบางคนนี่คือยังมีความรู้สึกว่าต้นปียังไม่ทันได้ทำอะไรแบบเป็นชิ้นเป็นอันเลยนะก็ เวลานี้เดินรวดเร็วจริงๆนะคะมาติดตามข่าวกันนะคะวันนี้เนี่ยเรื่องของพายุดานัสนะยังคงต้องเตือนกันวันนี้กรมอุตุนิยมวิทยาได้เตือนประชาชนนะคะว่าจะมีฝนตกหนักหนักสุดนี่คือ 80% เลยทีเดียวนะส่วนกทมนั้นอยู่ที่ 70% นะคะก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลากกันด้วยเนี่ยนะกรมอุตุนิยมวิทยาก็ได้มีการเตือนประชาชนนะก็เรียกว่าทุกภาคเลยดีกว่านะภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกภาคใต้มีฝนตกหมดเลยนะก็จะหนักเบาแตกต่างกันไปในส่วนของแต่ละภาคในอย่างที่บอกคืออาจจะหนักเบาไม่เท่ากันนะแต่ว่าสิ่งสำคัญคือกรมอุตุนิยมวิทยาให้ระมัดระวังในเรื่องของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากนะโดยเฉพาะในพื้นที่เชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านแล้วก็พื้นที่ลุ่มนะเนื่องจากว่ามันมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณประเทศเมียนมาตอนบนแล้วก็ลาวตอนบนด้วยแล้วก็ยังมีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางอันนี้ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยแล้วก็อ่าวไทยอยู่นะคะสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยนั้นมีกำลังปานกลางนะโดยทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ2เมตรส่วนทะเลอันดามันตอนล่างแล้วก็อ่าวไทยมีเป็นอ่าวไทยตอนบนเนี่ยจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตรเช่นกันส่วนที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรเนี่ยทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็ขอให้ชาวเรือเรือประมงต่างๆนะบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยนั้นเดินเรือด้วยความระมัดระวังแล้วก็หลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะคะส่วนในเรื่องของพายุโซนร้อนในส่วนของดานัสเนี่ยนะคะบริเวณทะเลจีนใต้นั้นเห็นบอกว่าคาดว่าจะเคลื่อนเข้าใกล้ไต้หวันนะช่วงวันที่6ถึง7กรกฎาคมนี้นะคะก็อันนี้คือเขาบอกว่าไม่ได้ส่งผลกระทบกับประเทศไทยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็น่าที่จะทำให้บรรดาชาวเรือนั้นอาจจะต้องแบบคือถ้าเกิดว่าเป็นในช่วงของคลื่นเนี่ยก็ระมัดระวังอยู่แล้วแต่ว่าในส่วนของ เรื่องของพายุดานัสเนี่ยคือจริงๆอย่างที่บอกคือไปไต้หวันใช่ไหมคะแต่ว่าก็ไม่ได้มีผลกระทบกับไทยเท่าไหร่นะคะก็มีการคาดการณ์นะว่าดานัสเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ส่งผลกระทบกับประเทศไทยเพราะว่าไม่ได้เคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยแต่ว่าอย่างที่บอกคือมันก็อาจจะเจอห่างๆกันบ้างเพราะว่าตอนนี้บ้านเราก็ยังคงมีฝนฟ้าตกอยู่นะคะเอาก็ระมัดระวังกันตอนนี้ภาคเหนือเนี่ย ก็จะมีฝนประมาณ 80% นะคะนอกนั้นก็ลดลงมาหน่อยนะภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกอันนี้ก็จะมีฝนประมาณ 70% นะคะส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกก็น้อยหน่อยฮะนี่ 40% แค่นั้นส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกก็ 60% แน่นอนว่ากรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑลมีฝนอยู่ประมาณ70% ก็ถือว่าเยอะอยู่เหมือนกันดูในส่วนของอย่างที่บอกไปแล้วนะก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องเหล่านี้นิดนึงนะคะเดี๋ยวดู ข่าวอื่นๆกันหน่อยนะข่าวอื่นๆในเรื่องของ เดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ย มีแนะนำให้ เลี่ยงเส้นทางกันหน่อยพรุ่งนี้วันจันทร์นะก็ถือว่าเป็นวันเปิดงานวันแรก นะคะก็ อาจจะต้องมีปัญหาในเรื่องของรถลากันหน่อยนะที่อาจจะ รถเยอะนะรถติดเนี่ยนะคะ พรุ่งนี้เขาแนะนำให้เลี่ยงเนี่ยนะคือที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะคะ จะมีการสอบนะจัดสอบผู้เข้าสอบประมาณ 6,283 คน นะคะก็ควรที่จะไป เส้นทางที่แบบผ่านตรงบริเวณนั้นเนี่ยที่ธรรมศาสตร์รังสิตเนี่ยนะคะก็หลีกเลี่ยงดีกว่าถ้าเกิดว่าไม่จำเป็นนะเพราะว่ารถคงติดแน่ๆ เพราะว่าตอนนี้ก็ ทางสถานที่ที่สถานศึกษาต่างๆเนี่ยเขาก็จะใช้เป็นสถานที่สอบกันเยอะแยะมากมายเหมือนกันเพราะนั้นอันนี้ก็ต้องระมัดระวัง มีอีกอันหนึ่งที่จะต้อง บอกผู้ฟังก็คือในเรื่องของทางการทางพิเศษแห่งประเทศไทย โดยกระทรวงคมนาคมเนี่ย คือเขาจะปิด ช่องเก็บค่าผ่านทางพิเศษทางขึ้นนะด่านเก็บค่าผ่านทางพิเศษสุขุมวิทนะถึง 6 กรกฎาคมเลยนะคะ โดยการทางพิเศษแห่งประเทศไทยหรือว่ากทพ.กระทรวงคมนาคมเนี่ย ที่ผ่านมาเขาก็ไปจ้างบริษัท Solution Express Corporation จำกัดเพื่อที่จะ ติดตั้งระบบทางข้ามอัจฉริยะ ที่ตรงบริเวณทางขึ้นด่านเก็บเงินค่าผ่านทางพิเศษสุขุมวิททางพิเศษเฉลิมมหานครโดยผู้รับจ้างเนี่ยนะเขาจะเข้าดำเนินการติดตั้งอุปกรณ์เรียกว่าเป็นรถบัสเนี่ยซึ่งอันนี้มันมีความจำเป็นที่จะต้องติดแล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเขาติดเนี่ยมันก็จะทำให้มีปัญหาในเรื่องของการจราจรเขาเลยจำเป็นจะต้องแจ้งปิดช่องทางเก็บค่าผ่านทางพิเศษ ขึ้นทางด่วนนะทางขึ้นทางด่วนเนี่ยนะคะ ตอนช่วง ค่าผ่าน คือด่านเก็บเงินผ่านทางพิเศษสุขุมวิท ทางพิเศษเฉลิมมหานครเนี่ยนะคะอันนี้เขาจะปิดไปก่อนนะโดยวันพฤหัสที่3กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ย แล้วก็วันศุกร์ที่4กรกฎาคมที่ผ่านมาอันนี้เขาปิดทางขึ้นช่องเก็บค่าผ่านทางพิเศษช่องทางที่4และ5ส่วนเมื่อวานวันที่5เนี่ยแล้วก็วันนี้วันที่6เนี่ยนะคะเวลา 3 ทุ่มถึงตี 4เนี่ยเขาจะปิดทางขึ้นช่องเก็บค่าผ่านทางพิเศษช่องทางที่1ถึง3นะคะ ทางการทางพิเศษเขาก็ขออภัยในความไม่สะดวกแล้วก็ขอความร่วมมือผู้ใช้เส้นทางบริเวณดังกล่าวนั้น โปรดสังเกตป้ายเตือนสัญญาณจราจรต่างๆแล้วก็ปฏิบัติตามเครื่องหมายจราจรอย่างเคร่งครัดนะคะเพื่อความปลอดภัยของผู้ใช้ทางและถ้าเกิดว่ามีข้อเสนอแนะก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามได้ที่คุณสุทธิชาตินามโคตรนะคะ อันนี้คือก็จะเป็นเจ้าหน้าที่นะอันนี้ก็ จริงๆช่วง 3 ทุ่มถึงตี 4ก็ไม่ค่อยที่จะมีรถอะไรเท่าไหร่แล้วมั้งคะน่าจะไม่น่าที่จะมีปัญหาอะไรนะตรงนี้ก็น่าจะโอเคอยู่นะคะที่ได้เตือนคุณผู้ฟังในเรื่องของฝนฟ้าตกไปเนี่ยนะคะก็มีทุกภาคเนี่ยนะแต่ว่าปรากฏว่ามันมีหลายสิบจังหวัดเหมือนกันที่เป็นพื้นที่เสี่ยงภัยที่จะเกิดปัญหาน้ำท่วมฉับพลันปรากฏว่าในวันนี้เองทางกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขาประกาศรายชื่อถึง20จังหวัดเลยทีเดียวคุณผู้ฟังนะไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคอีสานภาคกลางภาคใต้ ก็ต้องระมัดระวังน้ำท่วมดินโคลนถล่มช่วงของวันที่6ถึง12นะวันนี้ถึงวันที่12เลย นะคะโอ้คือเป็นสัปดาห์เลยอ่ะคุณผู้ฟังนะคะ โดยอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคุณภาสกรบุญยลักษณ์เองก็บอกว่าทางกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกลางนะได้ติดตามสภาวะอากาศแล้วก็พิจารณาปัจจัยเสี่ยงประกอบกับสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติก็มีประกาศ ฉบับที่10ไปแล้วนะคะคือบอกว่าได้มีการติดตามคาดการณ์สภาพอากาศก็พบว่ามันจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางพื้นที่แล้วก็จากที่เขาได้มีการประเมินวิเคราะห์สภาพอากาศแล้วเนี่ย ก็พบว่าสถานการณ์น้ำเนี่ยมันมีบางพื้นที่นะที่มีความเสี่ยงที่จะเกิดภัยขึ้นนะที่จะเกิดอันตรายขึ้นเพราะฉะนั้นต้องเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากดินโคลนถล่มแล้วก็น้ำท่วมขังในเขตชุมชนเมืองที่เกิดน้ำท่วมขังเป็นประจำนะเนื่องจากมันระบายไม่ทันนะแล้วก็ระดับน้ำโขงตอนนี้เห็นบอกว่ามันก็เริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงโดยมีพื้นที่เฝ้าระวังสถานการณ์ ต้องระวังกันก็คือวันนี้ถึงวันที่12เลยทีเดียวนะคะ เนี่ยค่ะ มันมีภาคเหนือ4จังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังในเรื่องของ น้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมขังแล้วก็ดินโคลนถล่ม ภาคเหนือ4จังหวัดก็ประกอบด้วยจังหวัดเชียงรายพะเยาน่าน แล้วก็จังหวัดตากนะจังหวัดตากที่อำเภอท่าสองยางนะอันนี้เฝ้าระวัง ปัญหาเรื่องของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมขังแล้วก็ดินโคลนถล่มนะคะ ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานมี8จังหวัด นะที่ต้องเฝ้าระวังก็คือจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนคร ยโสธรแล้วก็อุบลราชธานีนะที่ต้องเฝ้าระวังนะภาคกลางมี4จังหวัดค่ะคือมี ชลบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็ตราดนะคะส่วนภาคใต้อีก4จังหวัดก็คือสุราษฎร์ธานีระนองพังงาแล้วก็ภูเก็ต นะต้องระมัดระวังกันนะในเรื่องของปัญหาน้ำท่วม นะคะในการที่จะเดินทางไปไหนบางทีต่างจังหวัดเนี่ยตอนนี้ต้องระวังเลยทีเดียวเพราะว่าฝนตกทุกวัน นะเราก็เจอกับเหตุการณ์ในเรื่องของฝนฟ้าอยู่บ่อยๆนะคะ ก็อาจจะแบบ หนักบ้างเบาบ้างที่จะ ต้องเตือนกันไปนะคะ ซึ่งเดี๋ยวอันนี้คงได้ ดูในหลายหลายพื้นที่เหมือนกันนะคะ วันนี้มีในเรื่องของนอกจากข่าวเหล่านี้แล้วเนี่ยนะมันมีเรื่องของทางกัมพูชาด้วยนะแต่ว่าเดี๋ยวดูอันนี้ก่อนเพราะว่าทางรัฐบาลเนี่ยเขาออกมาเตือนเหมือนกันเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปข่าวไทยกัมพูชาเนี่ยนะดูข่าวทางรัฐบาลเขาก็ออกมาพูดถึงเรื่องของการเดินหน้าใช้งานเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์หรือว่า AI ตอนนี้ต้องบอกว่า AI เนี่ยใช้กันเยอะมากนะทุกวงการด้วยไม่ว่าผู้ฟังจะไปซื้อโทรศัพท์อะไรเดี๋ยวนี้เขาก็จะมีระบบ AI อยู่ในเครื่องด้วยเหมือนกันเนาะบางทีเนี่ยคนที่แบบพูดเรื่องนู้นเรื่องนี้มาปรากฏว่าไม่ใช่เจ้าของหรือว่าไม่ใช่ตัวตนของเขาจริงๆแต่ว่ากลับกลายเป็น AI เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็สำคัญวันนี้รัฐบาลโดยกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเขาก็มาพูดถึงการใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์ว่า AI คือมีใช้กันอย่างต่อเนื่องนะคะคือการใช้เนี่ยมันต้องมีหลักการการกำกับดูแลด้วยจริยธรรม AI ซึ่ง มีการดำเนินการนำเทคโนโลยี AI เนี่ยมาประยุกต์ใช้ในกระบวนการระงับการ แพร่ เรียกว่าคือเอามาใช้กันอย่างแพร่หลายอะนะคะ ที่สำคัญคือตอนนี้ที่ work มากๆก็คือเอามาใช้ในเรื่องของการเข้าถึงเว็บไซต์ผิดกฎหมายคือมาตรวจสอบ คนที่จะเข้าเว็บไซต์ที่เรียกว่าแบบมาแฮกมาอะไรอย่างนี้เนี่ยนะคะ เขาเรียกว่าเป็นเว็บดีโปรเจกต์นะในรูปแบบของแพลตฟอร์มสำหรับแพลตฟอร์มเว็บดีเนี่ยนะเป็นแพลตฟอร์มเร่งรัดกระบวนการระงับเว็บไซต์ผิดกฎหมายซึ่งตรงนี้ต้องยอมรับเลยทีเดียวนะว่าเว็บไซต์ที่ผิดกฎหมายเนี่ยคุณผู้ฟังมันมี มากคือเรียกว่านับแสน URL เลยทีเดียวนะต่อปีเนี่ยคือจะสังเกตได้เลยเยอะมากๆโดยใช้เทคโนโลยี AI แล้วก็ RPA ในการค้นหาเก็บหลักฐานแล้วก็สร้างคำร้องต่อศาลแบบ เป็น paperless นะคะแล้วก็ส่งคำสั่งไปยังผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตโดยอัตโนมัติแล้วก็จะมีระบบ URL checker นะเพื่อที่จะตรวจสอบการปิดกั้นอย่างต่อเนื่องนะคะ ในส่วนรัฐบาลเองเนี่ยเห็นว่าจุดเด่นของแพลตฟอร์มอันนี้เนี่ย คือมันสามารถทำงานได้เร็วกว่าเจ้าหน้าที่ถึง 31.5 เท่าเลยทีเดียวนะคะแน่นอนค่ะว่ามันช่วยลดขั้นตอนในการยื่นคำร้องต่อศาลลงได้5วันทำการเลยทีเดียวแล้วก็คาดว่าจะเพิ่มจำนวน URL ที่ถูกสั่งปิดในปีนี้ได้ถึงร้อยละ 70.7 เลยทีเดียวนะจากเดิมปีที่แล้วเนี่ย เราสามารถ สั่งปิดได้เนี่ยโดยเฉลี่ยเนี่ยคือถ้าเกิดเปรียบเทียบกับปีที่แล้วเนี่ย เฉลี่ยเพิ่มขึ้นวันละ175 URL เลยทีเดียวนะคะ นอกจากนี้เว็บดีเนี่ยนะยังมีระบบค้นหาแล้วก็จัดเก็บหลักฐานเว็บไซต์ผิดกฎหมาย ซึ่งใช้ในการตรวจสอบ URL ที่เข้าข่ายผิดกฎหมาย นะก่อนที่จะส่งต่อไปยังระบบแอปพลิเคชันนะคะสำหรับ ตรวจสอบแล้วก็กลั่นกรองเว็บผิดกฎหมายแล้วก็เข้าสู่กระบวนการยื่นคำร้องต่อศาลนะคะ โดยกระบวนการสั่งปิดเนี่ยนะคะแล้วก็ กระบวนการคือ กระบวนการสั่งปิดเนี่ยมันเป็น ระบบส่งคำสั่งศาลไปยังผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตแล้วก็กระบวนการปรับพินัยนะซึ่งมันเป็นการไปใช้งานเทคโนโลยี AI ร่วมกับการทำงานของเจ้าหน้าที่นะก็ยังมีเจ้าหน้าที่ในการที่จะดูแลอยู่ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นแน่นอนว่าการใช้แพลตฟอร์มเว็บดีเนี่ยมันช่วยให้กระบวนการทำงานในการระงับปิดกั้นเว็บไซต์ URL ผิดกฎหมายสามารถทำได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นโดยเว็บไซต์ผิดกฎหมายเหล่านี้จะถือว่าเป็นส่วนสำคัญเลยทีเดียวนะในการที่จะก่ออาชญากรรมออนไลน์ในรัฐบาลโดยกระทรวงดีเองเขาก็ให้ความสำคัญเรื่องของการป้องกันและก็ปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเพื่อที่จะลดผลกระทบที่มีต่อประเทศชาติและก็ประชาชน นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ ถือว่าเป็นอีกความมั่นใจหนึ่งเป็นการเพิ่มความมั่นใจให้กับประชาชนในการที่จะเข้าถึงเว็บไซต์ต่างๆนะว่าการใช้เว็บไซต์ของเราเนี่ย มันถูกต้องนะมันไม่อันตรายนะอะไรอย่างนี้เพราะว่า เขาสามารถจับไอ้คนที่เข้าไปแฮกไปทำอะไรที่เป็นเว็บไซต์ที่ผิดกฎหมายมาอาจจะมาแทรกแซงเรานะคะมาติดตามบริเวณปัญหาชายแดนไทยกัมพูชานะที่ยังคงต้องติดตามกันอยู่นะตอนนี้บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาต้องบอกว่ายังวางใจกันไม่ได้เรายังเจอปัญหาเรื่องของการยั่วยุอยู่นะกับทางฝ่ายกัมพูชานะจากทางทหารกัมพูชานะก็มีการจัดฉากยั่วยุกันเมื่อวานเนี่ยก็จะเห็นว่า ในเรื่องของการปะทะคารมมีการปะทะคารมกันระหว่างทหารไทยแล้วก็ทหารกัมพูชาที่บริเวณชายแดนโดยฝ่ายกัมพูชานั้นเขานำคลิปไปเผยแพร่ในโซเชียลต่อเนื่องด้วยนะนับตั้งแต่เหตุการณ์มีการโต้เถียงกันระหว่างเจ้าหน้าที่ไทยและกัมพูชาที่บริเวณปราสาทตาเบือถมตั้งแต่เมื่อวันที่ 27 เมษายนที่ผ่านมานะคะ เรื่องของการแจ้งเตือนนักท่องเที่ยวโดยทหารกัมพูชานั้นถึงขนาดชี้หน้าทหารไทยเลยทีเดียวนะคะส่วน กรณีชุดลาดตระเวนของกองร้อยทหารพรานที่ 2304 ที่เข้าไปตรวจพบการเคลื่อนไหวของทหารกัมพูชาที่บริเวณจุดชมวิวภูผีตำบลเสาธงชัยอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษในพื้นที่อ้างสิทธิ์ตามแนวชายแดนซึ่งก็อยู่ใกล้กับบริเวณปราสาทโดนตรวนแล้วก็เขาพระวิหารนะคะโดยภายในคลิปเนี่ยจะมีการระบุว่าจะมีการใช้กำลังกันนะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะคะมีข่าวจากกองทัพภาคที่2เนี่ยบอกว่าคือในฝ่ายเราเนี่ยก็มีการประเมินค่ะว่าทหารกัมพูชานั้นเขาตั้งใจลาดตระเวนคือเดินล้ำเข้ามาในเขตแดนไทยแล้วก็มาพบกับทหารไทยที่ออกลาดตระเวนอยู่บ่อยครั้งเพื่อที่จะถ่ายคลิปวิดีโอซึ่งคลิปเหล่านี้เนี่ยมาจากฝั่งกัมพูชาทั้งหมดภายในคลิปเนี่ยจะเห็นค่ะว่าทหารกัมพูชา 3-4 นายเขายกโทรศัพท์ถ่ายรอบด้านเก็บภาพทุกมุมแล้วก็พร้อมให้ทหารด้านหน้า 4-5 นายเนี่ยพูดจายั่วยุให้ทหารไทยตอบโต้แล้วก็เกิดการโต้เถียงกันและทำให้ ในคลิปนั้นดูเหมือนว่าทหารกัมพูชานั้นข่มทหารไทยได้และซึ่งพฤติกรรมตรงนี้เนี่ย มันเป็นการถ่ายคลิปเพื่อที่จะทำ I.O. แล้วก็เผยแพร่ในประเทศนะแสดงให้ประชาชนของเขาเนี่ยเห็นว่าทหารไทยเนี่ยทหารของกัมพูชาของเขานั้นสามารถที่จะข่มทหารไทยได้ ในส่วนของกองทัพภาคที่2เองก็มีการระบุอีกบอกว่า ในโพสต์ในตอนท้ายเนี่ย มีการพูดถึงพฤติกรรมของทหารกัมพูชาว่ามันเป็นกลยุทธ์ที่ทหารไทยรับรู้กันดีแล้วก็พร้อมรับมือควบคู่กับการปฏิบัติหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของไทยอย่างเต็มกำลังแล้วก็ไม่ประมาทนะคะแล้วก็เรื่องนี้เองเนี่ย ปรากฏว่าทางคุณเชิดศักดิ์ชุ่มนาเสียวนะซึ่งเป็นนายอำเภอคลองใหญ่จังหวัดตราดได้มีการออกมาระบุกับผู้สื่อข่าวเหมือนกันนะคะว่าการปิดจุดผ่านแดนถาวรบ้านหาดเล็กตั้งแต่วันที่ 24 พฤษภาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะมันส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจการท่องเที่ยวและการค้าขายบริเวณบ้านหาดเล็กซึ่งตรงนี้ก็จะมีชาวกัมพูชาและก็ชาวหาดเล็กที่อำเภอคลองใหญ่เขาทำการค้าขายกันตามแนวชายแดนมันต้องหยุดชะงักลงไปอย่างสิ้นเชิงและเนื่องจากว่าทางฝ่ายทหารของกองบัญชาการกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีแล้วก็ตราดยังมีมาตรการห้ามรถยนต์แล้วก็รถบรรทุกสินค้าต่างๆเข้าไปยังประเทศกัมพูชาซึ่งเป็นเช่นนี้มามากกว่า 11-12 วันแล้วแล้วก็ร้านค้าในบ้านหาดเล็กเนี่ย รวมถึงการขนส่งสินค้าตามแนวชายแดนทั้งหมดเนี่ยมันทำไม่ได้เลยนะคะร้านค้าต้องปิดร้านเพราะว่าไม่มีนักท่องเที่ยวแล้วก็ชาวบ้านทั้งสองจังหวัดก็ไม่ได้มี มาซื้อขายกันเหมือนเดิมแล้วนะก็เลยส่งผลให้ตลาดชายแดนบ้านหาดเล็กนั้นซบเซาแล้วก็เงียบจริงๆทางคุณเชิดศักดิ์นั้นยอมรับค่ะว่าสถานการณ์ที่จุดผ่านแดนถาวรบ้านหาดเล็กนั้นไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงนะเจ้าหน้าที่ชายแดนทั้งสองจังหวัดก็มีการเจรจาและก็หารือกันด้วยมิตรภาพที่ดีไม่มีปัญหาใดๆเกิดขึ้นทางคุณเชิดศักดิ์บอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยตอนประมาณสัก 9 โมงเนี่ยที่บริเวณด่านถาวรบ้านหาดเล็กที่คลองใหญ่จังหวัดตราดนั้นไม่มีรายงานบุคคลเดินทางเข้ามายังฝั่งไทยนะคะมีเพียงชาวกัมพูชาเดินทางออก2คนเท่านั้นนะส่วนการดูแลด้านมนุษยธรรมก็โอเคค่ะมีนักเรียนชาวกัมพูชาข้ามแดนมาโรงเรียนฝั่งไทย70คนมีโรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคม15คนโรงเรียนบ้านหาดเล็ก47คนโรงเรียนบ้านคลองมะขาม1คนแล้วก็โรงเรียนอนุบาลวัดคลองใหญ่7คนนะส่วนสถานการณ์ทั่วไปก็ยังปกติอยู่นะคะพูดถึงเรื่องของการที่มี คนไข้เจ็บปวด ต่างๆเข้ามารักษาตัวในประเทศไทยเนี่ยนะคะปรากฏว่าวันนี้ก็มีรายงานเหมือนกันว่าคือจริงๆอยากให้เห็นน้ำใจของคนไทยของทหารไทยนะคุณผู้ฟังเพราะว่าเมื่อวานตอนประมาณสัก 11:30 น.นะเมื่อวานนะทางกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดโดยหน่วยประสานงานชายแดนประจำพื้นที่จันทบุรีสำนักงานประสานงานชายแดนไทยกัมพูชาเขาได้มีการอำนวยความสะดวกในการผ่านแดนออกประเทศให้กับอดีตเลขาอดีตรองเสนาธิการภูมิภาคทหารที่5กองทัพบกประเทศกัมพูชา ซึ่งสูงวัยเลยนะคุณผู้ฟังอายุ 62 ปีแล้วปรากฏว่า เรียกว่าอะไรนะรองเสนาธิการทหารของกัมพูชาคนนี้เนี่ยที่อายุ 62 เนี่ยเขาเป็นผู้ป่วยมะเร็งต่อมลูกหมาก หลังจากที่ได้รับการรักษาพยาบาลด้วยยาเคมีบำบัดที่โรงพยาบาลเวิลด์เมดิคอลกรุงเทพมหานครสามารถที่จะเดินทางกลับไปพักฟื้นที่บ้านพักในจังหวัดพระตะบองได้แล้วนะเนี่ยแล้วก็ถือเป็นน้ำจิตน้ำใจของคนไทยที่ยังคงดูแลหรือว่ามีจิตในเรื่องของด้านมนุษยธรรมอยู่นะคะคุณนิกรเดชพางกูลก็ยอมรับว่ามีหนังสือส่งไปถึง UNSC นะชี้แจงข้อเท็จจริง ยอมรับว่าเป็นจริงนะคะโดยกระทรวงการต่างประเทศมีการระบุนะว่าตามที่มีการสอบถามสื่อต่างๆถึงเรื่องที่ปรากฏในสื่อสังคมออนไลน์เกี่ยวกับหนังสือของเอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรกัมพูชานครนิวยอร์กถึงเลขาธิการสหประชาชาติ UNSC เป็นการแจ้งความประสงค์ของกัมพูชาที่จะฟ้องร้องเกี่ยวกับประเด็นชายแดนระหว่างไทยกัมพูชาต่อ ICJ นั้นเนี่ยนะคะทางคุณนิกรเดชพรางกูลอธิบดีกรมสารนิเทศและก็โฆษกกระทรวงการต่างประเทศก็ออกมาชี้แจงนะคะว่าอันแรกเนี่ยเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน เอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรกัมพูชาและนครนิวยอร์กก็มีหนังสือถึงเลขาธิการสหประชาชาติ เกี่ยวกับสถานการณ์ความตึงเครียดบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาโดยขอให้เวียนหนังสือเป็นเอกสารของสมัชชาสหประชาชาติภายใต้ระเบียบวาระที่ 32 ของการประชุมสมัชชาสหประชาชาตินะคะข้อที่ 2 คือเมื่อวันที่ 19 มิถุนายนเอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรไทยได้มีหนังสือถึง UNSC นำส่งแถลงการหรือว่า statement ไปแล้วก็เดี๋ยวนะไปชี้แจงข้อเท็จจริงรวมทั้งท่าทีและการดำเนินการของฝ่ายไทยเกี่ยวกับเรื่องนี้ นะซึ่งเป็นไปตามกฎหมายระหว่างประเทศนะคะแล้วอันที่ 3 ก็คือขณะนี้ UNSC ได้ลงทะเบียนหนังสือของเอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรกัมพูชาแล้วก็หนังสือของเอกอัครราชทูตผู้แทนถาวรไทยนะทั้งสองฝ่ายเลยนะเข้าสู่ระเบียบวาระที่ 32 ของสมัชชาสหประชาชาติสมัยที่ 79 เรียบร้อยแล้วนะซึ่งก็ มีนัยยะเป็นการเวียนหนังสือให้ประเทศสมาชิก UN ได้รับทราบนั่นเองและข้อสุดท้ายคือในหลักการการเวียนหนังสือของประเทศสมาชิกภายใต้ระเบียบวาระของสมัชชาสหประชาชาตินั้นเป็นกระบวนการเพื่อบันทึกข้อมูลหรือว่าท่าทีของประเทศสมาชิกไว้เป็นหลักฐานแล้วก็ทำให้เกิดการรับรู้ของประเทศสมาชิกซึ่งในกรณีนี้เมื่อกัมพูชามีหนังสือถึงสมัชชาสหประชาชาติฝ่ายไทยก็จึงได้มีหนังสือถึงสมัชชาสหประชาชาติด้วยเช่นกันนะเพื่อชี้แจงท่าทีของประเทศไทยนะดูเรื่องของผลโพลกันหน่อยปรากฏว่าวันนี้เนี่ยทางนิด้าโพลเขาไปสำรวจความคิดเห็นประชาชนก็แน่นอนว่าคนไทยเราเองนั้นชี้ได้ชัดเจนเลยทีเดียวว่าฮุนเซนนั้นเป็นคนที่ไม่น่าไว้วางใจนะคะโดยทางนิด้าโพลนั้นบอกว่าจากการไปสำรวจความคิดเห็นประชาชนเกี่ยวกับความรู้สึกของประชาชนต่อความเคลื่อนไหวของฮุนเซนในกรณีปัญหาความขัดแย้งระหว่างไทยกัมพูชาเนี่ยก็การระบุบอกว่าความเคลื่อนไหวของฮุนเซนกรณีนี้เนี่ยประชาชนร้อยละ 67.63 เลยทีเดียวนะบอกว่าฮุนเซนนั้นทำเพื่อประโยชน์ของตนเองนะคะเป็นบุคคลที่ไม่น่าไว้วางใจนะคะคำพูดของฮุนเซนนั้นไม่มีความน่าเชื่อถือกำลังยุยงให้คนไทยแตกแยกนะคะต้องการที่จะยึดครองดินแดนของไทยกำลังแทรกแซงกิจการภายในประเทศแล้วก็มีการเปิดเผยความลับเกี่ยวกับการเมืองไทยคือทำเพื่อประโยชน์ของประเทศกัมพูชาเท่านั้นอันนี้ก็คือเป็นการสำรวจแล้วก็ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมีการสอบถามถึงความรู้สึกของประชาชนคำทำนายของสมเด็จฮุนเซนที่บอกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนายกอะไรพวกนี้เนี่ยนะคะ ซึ่งคนไทยก็เห็นว่าไม่น่าเชื่อถือนะคะไม่น่าเชื่อถือคือบอกว่าเป็นการทำลายมั่วๆเลยทีเดียวนะคะอันนี้เนี่ยเป็นการตีกันพยายามยุให้เกิดความเข้าใจผิดซึ่งกันและกันนั่นเองนะเพราะฉะนั้น อันนี้ก็ถือว่าเราไม่ควรที่จะให้ความเชื่อถือบุคคลเหล่านี้เลยจริงๆนะคะ
สภาความคิด FM105 Smile Thailand